42 เรายังอยู่ในหัวข้อเดิม เราจะทำความเข้าใจกับตัวอย่างที่ 2.6.1 นะครับ โจทย์ก็คือจงแปลง เลขทศนิยมมาตรฐาน IEEE 754 ในรูปที่ 2.7 ให้เป็นเลขฐาน 10 นะครับ ในรูปที่ 2.7 นั้น เราเห็นได้ว่า sign bit เท่ากับ 0 exponent เท่ากับเลขตัวนี้ และ fraction เท่ากับเลขตัวนี้ เราก็จะ เขียนใหม่ได้ว่า ตรงนี้คือจุด01 เห็นไหมครับ ตรงนี้คือจุด01นะ1ตัวนี้มาจากไหน 1 ตัวนี้มาจากเลขที่เราโยนทิ้งไป นะครับ คูณด้วย 2 ยกกำลัง เลขยกกำลังตัวนี้ เลขยกกำลังตัวนี้ บวกด้วย bias มาแล้วตามตัวอย่างที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องทำไมครับ เราต้องลบด้วย bias ของ single ซึ่งก็คือ 127 นะ เลขตัวนี้คืออะไร เลขตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในฐาน 10 เลขตัวนี้เท่ากับ 124 เห็นไหมครับ ก็คือค่าตรงนี้ นะ124 ลบ 127 ได้ ลบ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น เลข ตัวนี้ เป็นเลขบวก ก็จะเท่ากับ 1.01 คูณ 2 กำลัง ลบ 3 นะทำให้ กลายเป็น 2 ยกกำลัง 0 ก็จะได้ว่า ค่าก็จะน้อยลงถูกต้องนะครับงั้นนั่นคือการชิปตัวนี้ไป 3 ตำแหน่ง 1 2 3 เห็นไหมครับ มันคือจุดเคยอยู่ตรงนี้ 1 2 3 นะคูณด้วย 2 กำลัง 0 ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เพราะ 2 กำลัง 0 เท่ากับ 1 อยู่ดี นะครับ เพราะฉะนั้น 1 ตัวนี้ คือ 2 กำลังลบ 3 1 ตัวนี้คือ 2 กำลังลบ 5 นะครับ เราก็จะได้ว่า เลข ตัวนี้คือ 1 ส่วน 2 กำลัง 3 บวกกับ 1 ส่วน 2 กำลัง 5 1 ส่วน 2 กำลัง 3 คือ 1 ส่วน 8 นะก็จะเท่ากับจุด125 ฐาน 10 เลขตัวนี้คือ 1 ส่วน 2 กำลัง 5 ก็คือ 32 ก็จะเท่ากับจุด03125 บวกกันแล้วด้วยเครื่องคิดเลขได้เท่ากับ จุด1625 ฐาน 10 โอเคนะครับ เป็นเลขบวกนะครับ เป็นเลขบวก เหมือนเดิมนั้นบางทีเราก็ไม่ได้ใส่เครื่องหมาย นะ โอเค